ตอนนี้นะครับคุณผู้ชมทางการฮ่องกงนั้นได้มีการตรวจสอบใบอนุญาตการเดินเรือ ซึ่งเป็นเรือลำที่ไปชนกับสะพานข้ามเกาะฮ่องกงนะครับซึ่งสะพานนี้ถือว่าเป็นการเชื่อมต่อกันนะครับไปถึงสนามบินด้วยทำให้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้น เมื่อสะพานถูกชนแล้วก็พังลงต้องปิดซ่อมชั่วคราวครับและกระทบต่อผู้ที่จะเดินทางไปยังสนามบินด้วยครับ
Erupted in Hong Kong following an incident
วันเสาร์ที่ผ่านมาเกิดเหตุเรือบรรทุกสินค้าลำใหญ่แล่นเข้าชนสะพานชิงหม่านะครับในฮ่องกงทำให้ต้องปิดเส้นทางการจราจรเพื่อตรวจสอบความปลอดภัยเป็นเวลานานกว่า
Evening at
2 ชั่วโมง
Officials closed down the
ส่งผลกระทบต่อผู้ที่ต้องสัญจรไปมาโดยตรง เพราะว่าเส้นทางเหล่านี้เป็นเส้นทางที่เชื่อมต่อไปยังสนามบินบนเกาะลันตา
The road
ทำให้มีรายงานว่าประชาชนหลายพันคนตกค้างกลาง
frustrated drivers waiting for the bridge.
ทางครับ และมีหลายร้อยคนเดินทางไปขึ้นเครื่องบินไม่ทัน
Heading to the airport were
หลังเกิดเหตุทางการฮ่องกงนั้นได้เรียกเจ้าของบริษัทเดินเรือเข้า สอบสวน โดยพบว่าเรือมีความสูงเกินกำหนด
Express Anton Cheung, MTV.
ขณะที่ทางการจะเปิดเผยรายละเอียดให้ทราบ ในภายหลังนะ
Erupted in Hong Kong following an incident that paralyzed the island.
ครับพร้อมกับระบุว่าเหตุการณ์นี้ทำให้ทางการฮ่องกงนั้น ตระหนักถึงการพัฒนาเส้นทางสำรองอื่นๆในการเดินทางไปยังสนามบิน
Friday
ถ้าหากว่าเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินเช่นนี้อีกในอนาคต
Officials closed down the Kap Shui Mun and Tsing Ma bridges around 7:40 p.m., cutting off all access to the airport.
ครับ